มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชมพู่เข้าฝันลุงพล นักร้องดังนะคะ จินตลาพูนลาภได้ส่งตัวแทนหอบเงินมามอบให้กับลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ถึงบ้านกกอก ที่จังหวัดมุกดาหาร หลังยอดวิวพุ่งกว่า สี่ ล้านแล้วค่ะ โดยจินตลาฝากบอกว่าเงินนี้ยังไม่ใช่ค่าจ้าง เป็นค่าตัวแต่เป็นค่าขนม โดยวันที่หนึ่งกันยายนนี้ไปพบกันบนเวทีคอนเสิร์ตพร้อมทั้งให้ลุงพล นับเงินเองเลยว่า จินตลามอบให้เท่าไหร่ค่ะ ขณะที่ลุงพลบอกว่าจะนำเงินไปทำบุญให้กับน้องชมพู่ด้วย จะนำไปส่งงวดรถ ภูมิใจดีใจจะเป็นกำลังใจให้พี่จินตลาต่อไปค่ะ ลุงพลเผยว่าจริงๆ ไม่ได้หวังค่าตอบแทน อยากให้ทุกคนให้กำลังใจตัวเองเรื่อยๆ ตื้นตันใจ ที่ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา พร้อมเผยด้วยว่า นอนหน้าห้องพระ น้องมาหามายิ้มให้ น้องมาเข้าฝัน มายิ้มให้ลุงแล้วก็จากไป ขณะที่ทางป้าแตน ภรรยาลุงพลนะคะนำเงินเป็นฝากเป็นขวัญกำลังใจเป็นขวัญถุงการศึกษาให้กับลูก จินตลาเองยังให้ป้าไปซื้อกางเกงยีนให้ลุงพลอีกด้วยนะคะ เพราะมีคนบอกว่ากางเกงลุงพลใน เอ็ม วี เก่ามากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ